ต้องเฝ้ายามอีกแล้วเหรอเนี่ย อ้าว สมชาย
ว่าไงสมหญิง
<laughs> เดี๋ยวนะ เสียงแม่ขนาดนี้สมหญิง สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับบทเป็นยาม มาเฝ้าคนป่วย บอกเลยว่าวันนี้จะเป็นยังไง เราจะรอดกันหรือไม่ เพราะว่าโรงพยาบาลนี้มีอาถรรพ์มากมายนะทุกคนบอกเลย น่ากลัวมากๆดูจากไฟที่มันมืดและสลัวขนาดนี้ จะเป็นไงนะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ไป go อย่างแรกภารกิจนะครับทุกคนเราจะมีสามคืนนั่นเองนะครับ ซึ่งคืนแรกก็คือคืนนี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นทางในพยาบาลนะครับทุกคนโถงผู้ป่วยห้องสองโถงโถงแล้วก็ห้องข้างล่างนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะมีพลังงานที่เราจะต้องไปทำเรื่อยๆนะทุกคนนี่คือพลังงานนะ คือเราอยากให้พลังงานมันหมดนะไม่งั้นไฟจะดับหมดแน่นอน เราต้องมาเช็คด้วย เราก็จะมีเป็น ห้องผู้ป่วยผอมไหมผอมไหมตามนี้นะครับทุกคนนี่ ซึ่งมีคนตายไปแล้วสี่ห้อง มา
แยกแยกแยก
เอาผู้ป่วยนะปึ้ง โอเค
อุ้ยนี่ไงเผาแล้ว
แล้วก็ห้องนู้นห้องนู้นเราต้องรีบเผาหน่อยทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีผีผู้ป่วยมา
อุ้ยตกใจพี่ไทย go go go
เรียบร้อย
หยิบวิตามินถ้า
แล้วก็
ถ้าอันนี้หยิบตรงไหน
ก็ด้านหลัง ด้านหลังนี่ไงให้วิตามินนะทุกคน
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ ใช่ปะ
ใช่ใช่
วิตามินให้กับผู้ป่วยเพื่อรักษา
นี่เนี่ยด้านหลังนี้ ตรงนี้ อุ้ย ผู้ป่วยเสียงหอบดังมาก
ไหนไหน
นี่ไงตรงนี้ โอเค ปล่อยคนธรรมดาเข้าแล้วก็รักษาผู้ป่วย
หมดหรือยังจ๊ะ
อื
หมดยัง
ม
หมดแล้ว
อุ้ย
ตกใจอีก
ตกใจอันนี้หลายรอบเลย
เนาะ
<laughs> ดุ้งอ่ะ อันนี้คือ
ต่อไป อ่านสิ
วิตามินด้านหลัง
ปล่อยให้คนธรรมดา
อันนี้คือภารกิจของเรานะครับทุกคนปล่อยคนธรรมดาเข้ารักษาผู้ป่วยที่มีชีวิตอยู่แล้วก็เผาไหม้ผู้ป่วยนั่นเองนะครับทุกคน มา เอ่
เราต้องทำอะไร
อ ไอห้องนั้นอยู่ไหน นี่ห้องนี้
อุ้ยอะไรเนี่ยพี่ไทย
อันนี้มี
มีคนมามีคนมา
อุ้ย ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ หน้าดำด้วย อันนี้เป็นคนปะเนี่ย อันนี้มันคนเหรอ
ใช่เหรอ ใช่เหรอเปิดไฟสิ อ๋อ
คนเหรอ
มันมองไม่เห็น
หน้าเหมือนคนเลยอะอะให้เข้าก็ได้นะทุกคนมา ตอนนี้มี
ถ้าให้เข้าผีค่ะ เดินตามได้ไหม
ก็เป็นผี พี่ตัวลองเดินไปดูเช็คห้องห้องสิ
เดี๋ยวเดินตามเขาก่อน
โอเค อะไร อะไร
เมื่อกี้เขาเดินตามหนู แล้วเขาก็เดินกลับไป
ถ้ามีผีมาแล้วให้เราซ่อนในหีบนะ ฮะ อะไรอะ อะไร
เขาเดินไปเช็คทุกห้องเลยอ่ะ
ฮัลโหล ฉันมาทำงานที่นี่สองวันแล้วอะ
ทำไมเขาเดินเช็คทุกห้องเลย
แต่ฉัน พร้อมที่จะ ตอนนี้ฉันรู้สึกป่วยมากๆเลยอะ อ่ะงั้นค่อยเข้าก็ได้
หายหรือว่ามันเล่นยังไง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง โอเค เราจะเดินไปเช็คห้องนะทุกคน
เรากลับไปเล่นโรงแรม
ก็ไม่เปิดไมค์
อุ้ย พลังงานจะหมดละ
ก็หนูตะโกนบอกอยู่แล้วบอกให้พี่เปิดไมค์ด้วย พี่ท็อปได้ยินปะ
โอเค มา อุ้ย
เปิดไมค์
อันนี้ไฟกระพริบ ไม่ใช่คนแล้ว ไม่ให้เข้า
ใช่เหรอ
ไม่ให้เข้านะ ไม่ให้ผีเข้านะ เดินเช็คห้องก่อน ใครเดินเพ่นพ่านวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้ยังปกติดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้
อันนี้ยังปกติดีนะทุกคน
ครบหมดหรือยังเนี่ย ให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำงาน เดี๋ยวไปเติมพลังงานก่อน อ๋อทำไมเติมไม่ได้ สรุปอันนี้คืออะไรพี่แทน
หืม ที่ให้พลังงานกดไว้กดให้มันเต็มหรือไม่ก็อยากให้มันลด เดี๋ยวเราจะให้พลังงานผู้ป่วย
ทำไมไฟมัน
อ้าว โอ้ยนี่ไงนี่ไงพี่ตูนมันจะมีหลอดนี่เห็นปะหลอดอย่าให้หลอดมันลดนะไม่งั้นผู้ป่วยจะตายถ้าตายแล้วก็ก็ต้องรีบเผาทันที
หลอดอะไรอ่ะ
หลอดหลอดข้างบนไอ้โปรเจคเตอร์หน้าจอใช่ใช่ใช่ถ้ามันลดลงอ่ะให้วิตามินซีดัดเลยเดี๋ยวผู้ป่วยตาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทำไมว้าวบาแท้
อันนี้คือ คนไปะเนี่ย เออคนแล้วกัน
เอาทำไมไม่ไม่ เออ อ๋อถ้าไม่เผาจะ เกิดสิ่งนั้นขึ้น
ใช่จะเจอผี ผู้ป่วยจะมาหลอกเราเนี่ยแหละไม่ใช่อะไร
หยิบวิตามินด้านหลังของคน อ๋อนี่เป็นหยิบ
อุ้ยนี่จะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอเค
งั้นแยกกันทำหน้าที่นะเพื่อน สมหญิง
อุ้ยคนนี้เลยหนึ่งหลอด
หน้าคนนี้เต็มแล้วอุ้ยใครเนี่ย
ทันปะ โอเค
อันนี้เต็มหลอดไม่เป็นไร
ต้องดูตรงห้องนะ
นี้เต็มไหมเต็ม ตกใจคนเดินเพ่นพ่านเนี่ย
เอออันนั้นน่าจะเป็นคน
เฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ
คนมาดูหรือเปล่า
ทำไมประตูปิด สมหญิง
ประชาชนที่เหลืออยู่เก้าคนนะ
อืม
ทำไมคนนี้หน้าซีดจัง เฮ้ยอันนั้นใครอยู่ข้างนอกอ่ะไหนส่องไฟสิ
ส่งมันก็เหมือนเดิม
อ่ะให้ไปนะทุกคนมันจะเหมือนคนหนึ่งอ่ะที่แบบมายืนแล้วไฟกะพริบอ่ะอันนั้นน่ากลัวมาก เราก็ไม่ให้เข้านั่นเองนะ
มีกล้องวงจรปิดด้วย
ใช่
ไม่มีคนมาอีกแล้วเหรอพี่ไทย
อืมมีคนอีกแล้ว เราต้องเอาให้คนคนอ่ะเข้ามาข้างใน
เออให้เข้าดีไหมอ่ะ
ต้อง
หน้าตาเขาดูดีนะ
<laughs> ไม่ได้มีสิ่งแปลกปลอมแบบแปลกๆใช่ปะ
ไม่นะ
ก็ให้เข้าเลย
God at six สอง
<laughs>
อุ้ยไฟกระพริบแล้วพี่ไทย
ถ้าไฟกระพริบไม่ต้องให้เข้านะ
เขาเดินแล้วไฟกระพริบเลยอ่ะ เอาเขาวาร์ปเหรอ เขาหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเขาหาย
ใช่ เขาหาย สวยละ เดี๋ยวไปตรวจห้องก่อนนะอุ้ยอันนี้บกไปตั้งเครื่องนึง
เอาเลยเลยตรวจเลยตรวจเลย
เราจะไม่มีทางให้ผู้ป่วยเป็นอันตรายเด็ดขาด
เป็นยามเดี๋ยวต้องมารักษาคนป่วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันชีวิต
นั่นน่ะสิ
ชีวิตยามนี่มันเหนื่อยจริงๆโย่ทำงานเหนื่อยไหมอ่ะเอาอ่านไม่ทันแต่คนนี้มันดูพูดนะ ให้เข้าก็ได้
โอ้ยเขาต้องพูดทุกคนไหมจ๊ะเขา
อุ้ย หรอ
อันนี้อะไรอ่ะ
พลังงานเกือบหมดเมื่อกี้ดีนะพี่เดินไปเช็ค
พลังงานคือของตัวเองหรือว่าของส่วนรวม
ของทั้งหมดอ่ะก็คือไฟอ่ะถ้าเราไม่เติมพลังงานไฟจะดับ
อ๋อ งั้นพี่ไทยเติมเลยหนูไม่เติม
เอา เตยเหรอ
ไม่มีคนมา ดูหน้าตาสิ
ได้ให้เข้าแล้วกัน
ไฟมันมืดอ่ะพี่ไทยมันกระพริบอ่ะ
ไม่ใช่
เดินตามที่มีอะไรที่รู้หรือเปล่า
เดี๋ยวเราเดินไปอ่า
เออหน้าตาดูดีเนาะ
ดูผิวซีดเชีย
ทำไมทำไมมันมีที่ให้เราแอบอ่ะ
คือต้องเดินตลอดนะ
อุ้ย
ก็เผื่อผีมาไงหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้มันต้องมีเกิดเหตุเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้
เลือดเลือด โอเคได้ผู้ป่วยเต็มแล้ว
โอเค
ห้องนี้ล่ะ นี้เต็มแล้ว
เต็มหมดแล้ว
แวะไปห้องน้ำหน่อยแล้วกัน มีคนมาไม่ทราบ
พลังงานจะหมดพลังงานจะหมด
มีคนมาแต่พิรุธไหม ทำไมเขาเปลี่ยนแสงด้วยอ่ะ เออให้ดีไหมอ่ะพี่ไทย
วันนี้ทำไมตาเหล่อ่ะเดี๋ยวนะ ให้เข้าดีไหมเนี่ย
ถ้าไม่ให้เข้ากดตรงไหน
ขวดสีแดงไง
อ้าวเหรอ
เออ ให้เข้าแล้วกัน
เออตอนนั้นเผลอกดไม่เข้าอ่ะ
ถ้าไม่ให้เข้าอะกดสีแดง มันจะ
ถ้าให้เข้าสีเขียวเหรอ แล้วถ้าให้เข้าผิดคนล่ะ
อาจไม่รู้อาจจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอาจจะไม่ผ่านคืนนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไมเขาดูวิ่ง แปลกๆไปดูผู้ป่วยกันนะ
โอเคโรงพยาบาลน่ากลัวมากทุกคน เฮ้ย ห้องนี้สีส้มห้องนี้สีส้ม
สีส้มแล้วทำไม มันไม่เกี่ยวกันปะ
วิตามินซี
เต็มหลอดแล้วก็ยังสีส้มพี่ไทยเดา
เหรอ อ๋อเหรอ นึกว่ามันเป็นแบบสัญญาณบอก
ใช่ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นอย่างนั้นแหละแต่มันไม่ใช่แล้วทำไมหนูหยิบแล้วมัน มันไม่เข้ามืออะ
<coughs>
งงอะ
มัน เน็ตเราไม่ดีหรือเปล่า
ผู้ป่วยก็ไม่ได้มีเยอะนะแต่ก็ลำบากเราอยู่ แบบเป็นยามแท้ๆอะ มีคู่คู่หมามีคนหมา
อ๋อ
เขาไม่พูดอ่ะพี่ไทยหน้าตาหาย
ใครมาใครมา ฮะหน้าหายเหรอ
ใช่ กดไม่นะ
ฮะพี่ยังเห็นหน้าเขาอยู่เลย
หนูไม่เห็น
ไม่
<laughs>
เหลือห้าคนแล้ว นี่นายทำอะไรน่ะอันนี้คุณหมอสมสมศักดิ์เลยนะ
ฉันไม่รู้
โอ้ยพี่ตัวพลังงานเกือบหมด
อยู่ดีๆก็วาร์ปมา ให้ดีไหมอ่ะ ทำไมเขาดูแบบพี่ไทยมาเซ็กซิ มาพิสูจน์กลิ่น
กินเลย
เราจะให้เขาเข้าไหม มองไม่ค่อยเห็นหน้า
อืม
ทำไมหนูไม่เห็นหน้างง แชร์มายัง
โอ้ยเน็ตเน็ตเป็นไรเนี่ย
เออเกี่ยวกับเน็ตแน่เลยดูทรง
เออตอนแรกดีๆอยู่เลย ใครเปิดหลายๆเครื่องหรือเปล่า
โอ้โห เอาหาย มีคนยังอยู่ เอาให้เข้าแล้วเหรอ เน็ตเริ่มมาแล้ว
เริ่มดูห้องแล้วดูห้องดูห้องดูห้อง เออเน็ตลงมาแล้ว
พลังงานยังเต็มอยู่ ไม่เหลือหนึ่งหลอดอะ
โอ้คนนี้เลยหนึ่งรอด กดรัวๆผู้รอดเกือบผู้
เกือบ
เกือบตายนะ
อ๋อเกี่ยวกับเน็ตจริงด้วย เทเลือดให้ผู้ป่วย
โอเค เรามีห้องนู้นปะ
ไม่มีเหลือ
โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ ตู้พลังงาน โอเค
ต้องการทุกรุ่นเนาะ
มาทันมาทัน
ทำไมมองไม่เห็นหน้าเลยอ๋อทำไมเหลืออยู่สี่คนพี่ไทย เขามีหน้านะคนเนี้ย
ใช่เข้า
ไม่เข้าหรอก
ใช่
เน็ตอะ เน็ตเป็นไรอะ เบื่อไหนจริง
เบื่อหน่ายจริง เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเน็ตมาแล้ว
มีคนมาอีก
ใคร
ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นหน้า
อันนี้คือคนนะ
ทำไมดูออก
ก็ถ้าผีมามันจะแบบมันต้องมีอะไรอะหน้าเลอะอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้น่าจะไม่ใช่ผีนะใส่ชุดอย่างเซ็กซี่
<laughs> ถ้าใส่ชุดนอนสีขาวอะไรเงี้ยอาจจะใช่
โอ้ยผู้ป่วยมาแล้วสองคนเอ้ยไม่ใช่ผู้ป่วย
คนคนละ
เอ้าทำไมไม่เห็นหน้า หล่อนเป็นใครเนี่ย อุ้ยคนนี้
โอเคชีพจรยังโอเค
โอ้ย เน็ต
อันนี้ล่ะ โอเค
พี่แทดู
หึ เยอะเกิน
อุ้ยเดี๋ยวประชาชนสิบกว่าคน
พลังงานจะหมด
มีคนมาอีกแล้วใส่ชุดสีขาว
อันนี้
อันนี้เป็นหมอไหม
ใช่เป็นหมอให้เข้า เราจะรอดคืนหนึ่งได้หรือเปล่านะ
เหลืออีกคนเดียว อุ้ยเหี้ยตกใจ
ห้องยังเยอะ
มันบั๊กอะ ไม่ได้บั๊กหรอกจริงๆอะ ของพี่ไทย
เดินให้วิตามินซีก่อน
ที่เห็นพี่ไทยอยู่ห้องอะสิ
โอเค พี่กำลังไล่ให้วิตามินซีทุกคนอยู่ มีคนมาไหม
ไปดูก่อน
อุ้ยคนนี้น่ากลัวมาก ดูยิ้มดิ เหมือนโจรน่ะดูดิ ไม่ให้เข้านะ
ไม่เข้าไม่เข้า
no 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 ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า แบนแบนแบน ไปสิ กดแบนแล้วนะ อ๋อยังแค่ทำหน้าไม่ดีก็ไม่ให้เข้าแล้วหรอ ใช่แล้วยามที่นี่ดุมากเลยอ่ะ จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ผู้ป่วยเลือดเต็ม อุ้ยอันนี้เหลือ
พี่ว่าคืนที่สองวันที่สามอะเลือดน่าจะลดไวขึ้น <gasps> อันนี้เกือบหมด
อ๋อ มันจะเป็นแต่ละคืนเหรอ
ใช่ อันนี้คืนแรกมันอาจจะแบบเบเบก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีอะไรมาก
ไหนเราวิ่งอุ้ยวิ่งได้แรงมาก
โอเค
มีคนมาอีกแล้วพี่ไทย
หืม
เดี๋ยวไปดูก่อน
คนมาอีกแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเขามีมีด
แม่ต้องให้เข้าไม่ต้องให้เข้า
ใช่ไหมพี่ไทยไปดู
พี่กำลังไปดู
เข้าไปดูเหมือนเขาถืออะไรมาด้วยเป็นตาย่าน
จะตีย่าเลยเหรอ
แมน เข้าไปดู
อุ้ย มีมีดปักด้วยไม่ให้เข้า
แต่หนูออก
น่ากลัวเกินไม่เข้าไม่เข้า เผื่ออาจจะมาฆ่าคนป่วยเราได้นะ เอาเขาไม่ไปด้วย ไปดิเออ ไม่ให้เข้าก็
เฮ้ย
อะไร
เอาอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
<laughs> เหลือเธอคนเดียวแล้วนะสมหญิง
ไม่นะสมชาย
<laughs> เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
เดี๋ยวนะ มันก็ไม่ไม่มีใครเป็นไรนะ
ตัวหนูเป็นอะไรอ่ะ อะไร
ขี่มาจากไหนอะ ขี่มาจากไหนอะ อะไร ฮะ
งงเหมือนกัน
อะไรอ่ะพี่ว่าตรวจสอบดูห้องแล้วนะ
มาไง ใช่ เต็มทุกห้อง
พลังงานก็เต็มนะเผาใครอ่ะ หรือว่าเราให้ใครเข้าผิด
เฮ้ย บัคเนี่ยเป็นชื่อผู้ใช้เฉย
อะไรอ่ะทุกคน โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้บอกเลยว่า ไปเล่นมาแล้วสักสองสามตาก็พอจะเข้าใจแล้วนะครับ แต่ไม่ผ่านสักที เมื่อกี้เราพยายามแบบทำให้มันแบบว่า ทุกห้องอ่ะ เออ แต่โดนผีหลอกได้ไง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพี่แบบงงอ่ะ โอเคนะทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย